ค่ะ เอาไมค์ลงหน่อยไหมโอเค
ถ้าถามถึงแฟชั่น image เลยค่ะเป็นไงบ้าง
ไปถ่ายมาเป็นยังไงบ้าง ก็จริงๆ เล่มนี้เราก็คุยเป็นโปรเจกต์กันมา มันเชื่อมมากับ ถ้าอย่างเห็นปกก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นโฆษณาสินค้าอะไรนะคะ ก็เราค่อนข้างจะคุยคอนเซปต์กันมาดีแล้วกับผู้ใหญ่ แล้วก็อันนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างเหมาะสมแล้วสำหรับหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าจริง ๆ แล้วก็ถ้าดูจริง ๆ มันก็ค่อนข้างจะเป็น summer แล้วก็ออกมาเป็นรูปแบบใหม่ที่เหมือนผู้ใหญ่เขาอยากให้มันดูโตขึ้น แต่ว่าก็ไม่ได้ดูน่าเกลียด เพราะว่าจริง ๆ ถ้ามองดีก็แทบไม่เห็นอะไรเลย
ก็มี
หลาย
ใช่
กระแสวิพากษ์
คนมันมองว่ามันแรง
ดูแรงอ่ะ
เพราะว่าจริง ๆ เราดูกันแล้ว อย่างคนถ่ายเป็นพี่ใหญ่อมาตย์แล้วมีก็แบบอ๋อพี่ใหญ่ไม่พี่ใหญ่ทำดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราเชื่อใจพี่ใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็ทีมงานก็คุณภาพทุกคนมินก็เลยไม่ซีเรียสเลยวันถ่ายเราก็เต็มที่มาก แล้วก็ทำเสร็จเร็วมาก
แต่คนค่อนข้างฮือฮาเหมือนกันแล้วก็มาเห็นภาพปก
ใช่เพราะว่าไม่เคยเห็นในลุคนี้แต่ถามมินมินก็ว่ามันค่อนข้างอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าจริงๆถ้าดูดีๆ แยกเป็นส่วนๆก็แทบไม่เห็นอะไรเลย
ก่อนถ่ายตัดสินใจนานไหมคะ
ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วก็คุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าก็บอกว่าเอาแบบเหมาะสมมินอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาแบบน่าเกลียดแล้วก็ มันก็อยากได้เป็นอะไรที่ดูเป็น summer แล้วก็เหมาะกับสินค้า
ผล feedback เป็นยังไงบ้าง
ฟิตนานไหม อะไรนะคะ
feedback เป็นยังไงบ้างคะ
feedback ดีนะ คือแบบว่าคนแบบคนก็ส่งมาเยอะ แล้วก็มีคนแชร์ต่อ2 วันลูกค้าก็พอใจมากค่ะ ภายใน2 วันก็คนแบบแชร์ต่อเยอะ แล้วก็มีคนกดไลค์เยอะอะไรเงี้ย
ฟิตหุ่นนานไหมคะมินกว่าจะได้ขนาดนี้
ก็ฟิตนานเหมือนกันนะคะ ใช่เพราะว่าช่วงนี้ก็พยายามวิ่งแต่ออกกำลังกายเยอะค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ส่วนตัวพอใจกับผลงานนี้มาก
จริงทางช่องมีพูดถึงอะไรบ้างไหมคะมินเพราะว่ามันดูแรง
ไม่มีไม่มี เพราะจริง ๆ แล้วอ่ะผู้ใหญ่ทุกคนก็เห็นว่ามันเหมาะสมนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ออกมารุนแรงมาก ก็คือเห็นไหล่เห็น <laughs> คือแบบแทบไม่ได้เห็นอะไรเลย แล้วก็แต่ถามว่ามันอาจจะดูเซ็กซี่ด้วยองค์ประกอบต่างๆ แต่ว่าด้วยลุคแล้วมันก็ไม่ได้ดูแรงอะไร
ค่ะเหมือนเราตั้งใจว่าการเปลือยอกคือจุดขายของแฟชั่นเซตนี้เลยใช่ไหมคะ
ก็จริงๆลุคคือมันเห็นไหล่ซะส่วนใหญ่จริงๆอ่ะอกมันก็มือก็บังอยู่ทั้งสองข้างใช่ก็คือจริงๆแล้วมันก็แทบไม่เห็นอะไรเลย
ตอนถ่ายนี่
ถ่ายจริงนี่ของจริงหรือว่ายังไง
save ไหมหรือว่า
อันนี้ขอเก็บเป็นความลับได้ไหมคะ <laughs> ใช่เป็นเบื้องหลังฮอลลีวูด
อันนี้ไม่มีการ retouch ใช่ไหมมีน
มีสิคะ หน้าปกนะคะ
ถ่ายออกมา
ใช่
เหมือนบางกระแสบอกว่าอยากให้เราแบบเป็นสาวน่ารักเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วมินก็มีหลายลุคนะคะ จริงๆก็ตรงนี้ก็จะมีรูปแบบของงานออกไปในแต่ละแบบของมันอะไรเงี้ย จริงๆแล้วลุคมินก็ยังมีหลายแบบเหมือนเดิมค่ะ ใช่ก็จะเห็นว่าชิ้นนั้นหลังจากชิ้นนั้นมินก็ไม่ได้ออกมาเซ็กซี่ตลอดเวลา
หลังจากนี้จะเห็นมินที่โตขึ้นไปเลยไหม
ใช่ ก็อาจจะเป็นลุคที่โตขึ้นแต่ว่าคงไม่ได้ออกมาถ่ายเซ็กซี่อย่างนี้บ่อยๆหรอกค่ะยิ่งชุดว่ายน้ำยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ไม่มีแน่นอน
ก็คือจะไม่มีแบบนี้แบบอีกแล้วเหรอคะ
มันอยู่ที่เนื้องานมากกว่า คืออันเนี้ยก็ต้องบอกว่ามันอยู่ในส่วนของงาน แล้วก็เราก็ดูความเหมาะสมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บวกกับวัยมินก็ 20 กว่าแล้วนะคะ
ตัวเราชอบไหมคะถ่ายมากระแส
ใช่ ก็จริงๆ อย่างในส่วนของมินมินก็มองว่าเป็นเรื่องของงาน แล้วก็ความเหมาะสมทุกอย่างก็ค่อนข้างลงตัว แต่ส่วนใหญ่ก็มีแฟนคลับบางกลุ่มที่หวง แล้วก็ยังรู้สึกว่ายังอยากแบบเก็บมินไว้อะไรอย่างเงี้ยมินก็จริงๆมินก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไปค่ะ ยังไงตัวตนของมินแก่นของมินก็ ยังเป็นคนเดิมแต่ว่ารูปแบบของงานต่างๆที่เปลี่ยนไปมันก็จะมีออกมาอย่างนี้เรื่อยๆนั่นแหละค่ะ
จริงๆเราอธิบายกับ
ใช่มันก็จะมีทั้งห้าวทั้งหวานทั้งเซ็กซี่ทั้งเรียบร้อยทั้งลุยมันก็จะมีแต่ละรูปแบบแต่เหมือน character ของเนื้อสินค้าหรือเนื้องานด้วย
เราอธิบายกับแฟนคลับกลุ่มนั้นยังไงบ้างคะว่าแบบ
อะไรนะคะ
อธิบายกับแฟนคลับกลุ่มที่แบบยังอยากให้ใสๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้อธิบายเลยเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างแฟนคลับบ้านมินก็ค่อนข้างเข้าใจก็อาจจะแบบตกใจแบบแบบตกใจไปเลยนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปอ่านเราก็ขำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็รู้ว่ายังไงเขาก็ยืนเคียงข้างเราแล้วก็รักในสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้ว
หลังจากมีแฟชั่นนี้ออกไปนี่มีเจ้าอื่นติดต่อให้ถ่ายแบบนี้อีกไหมคะ
คงไม่มีหรอกค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วลุคมินก็ไม่ได้ค่อนข้างออกมาในแนวนั้นแต่ว่าอาจจะออกมาในแนวแฟชั่นมากขึ้นเพราะว่าหลังๆเราก็ ค่อนข้างแต่งตัวให้แบบโตขึ้นอะไรเงี้ยแต่ก็ยังมีความเหมาะสมอยู่ชัดเจนค่ะไม่ได้ออกมาโป๊หรือดูน่าเกลียดแน่นอน
พอภาพออกมาแล้วคุณพ่อว่ายังไงบ้างพอคุณพ่อค่อน
พ่อว่าไงบ้างมี
คุณพ่อก็รู้ว่าเป็นเรื่องงานว่าจริงๆแล้วงานนี้ผ่านคุณพ่อแล้วค่ะคุณพ่อเป็นคนคุยงานคุณพ่อเป็นผู้จัดการเพราะฉะนั้นคุณพ่อก็รับรู้ทุกอย่างเรียบร้อย
ข้างห่วงมิน
ตอนเห็นภาพปกคุณพ่อคิดว่ามันจะขนาดนี้หรือว่า
เพราะว่าจริงๆตอนที่คุยกันเนี่ยเขาก็เอา reference มาให้ดูเขาบอกว่าแค่นี้เห็นแค่นี้เราก็อ๋อถ้าแค่นี้โอเค ใช่มันก็ไม่ได้เห็นอะไรเยอะค่ะ
ทำไมถึงไม่ถ่ายชุดว่ายน้ำอีก ในความคิดของมิน
มินคิดว่า คนก็ถ่ายกันเยอะแล้วแล้วก็มีอีกหลายคนที่เหมาะที่จะถ่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างตัวมินมินก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเซ็กซี่อะไรอะไรเงี้ยจริงๆเซ็กซี่อาจจะไม่ได้หมายความว่าต้องแต่งตัวโชว์ส่วนอื่นๆอะไรเงี้ยแต่เราเซ็กซี่ด้วยอารมณ์ข้างในหรือว่าด้วยหน้าตาด้วยผลงานอื่นๆก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าในส่วนของชุดว่ายน้ำอาจจะต้อง รอดูกันต่อไปนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมินก็อาจจะยังไม่เหมาะด้วย
แสดงว่าก็มีโอกาสแสดงว่าก็มีโอกาสในการถ่ายเซ็กซี่บิกินี่
ให้โตกว่านี้
คงน้อยมากอะค่ะใช่ก็อยู่ ไม่ค่ะไม่มีแน่นอนใช่
มินค่าตัวแพงไหมคะยอมขนาดนี้
ก็จริงๆก็อยู่ที่ผู้ใหญ่คุยกันนะคะใช่มินก็ทำหน้าที่ของมินทำงานอย่างเดียว
เออถึง8 หลักไหมคะ
โอ้โห <laughs> ให้ไปสืบเองดีกว่า
เพราะรวมแบบว่าโฆษณาอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
ให้ไปสืบเองดีกว่า
<laughs>
โอเคนะ
โอเคหน่อย
ขอบคุณ
ทริปฮ่องกงเหรอคะก็ ถามว่าอะไร
ไปไหนอะไรไปงานอะไรมา
<laughs> คำถาม
ทำอะไรมา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นงานอีเวนต์ค่ะเราก็ไปร่วมงานกับ ไซมอนมาก็เป็นศิลปินที่เป็นงาน exhibition ที่เป็นเปิดตัวเครื่องประดับ
อืม
ก็มีคนใส่ทั้งหมด3คนในงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ค่อนข้างออกมาสวยงามเป็นเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นศิลปะที่เราไปเราก็ยังรู้สึกชอบ
อา อา อืมถือเป็นการปูพื้นไป go inter ที่นู่นเลยเปล่าคะ
ใช่เพราะว่าจริงๆเราก็เริ่มมี เขาเรียกว่า
แฟนคลับ
ใช่เราเริ่มมีฐานแฟนคลับต่างประเทศขึ้นด้วยแล้วก็อีกอย่างมันก็ ถ้าเรามีโอกาสไปได้ถ้าเราสามารถแบ่งเวลาจัดสรรเวลาได้เหมาะสมกับงานที่รับผิดชอบอยู่แล้วอย่างเงี้ยมินว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ
ตอนนี้มีใครจีบให้ไปร่วมงานหรือยังเอ่ยที่ฮ่องกง
อะไรนะคะ
ค่าตัวอีเวนต์ฮ่องกงลูกสมน้ำสมเนื้อไหมคะ
<laughs> อะไรนะส่วนตัวอะไรนะ
ค่าตัวสมน้ำสมเนื้อไหมคะค่าตัวที่ไป
อ๋อ ก็ดีค่ะดี <laughs>
มีคนจีบไปร่วมงานยังคะที่ฮ่องกง
ก็มีนะใช่จริงๆก็มีจีนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ผู้ใหญ่คุยกันด้วยอะค่ะ
โอเคนะ
ตอนนี้มีตกลงอะไรบ้างหรือยังเอ่ยที่จะไป
ยังมินว่าตอนนี้
พยักหน้าดูก็
เราก็ต้องดูแบบดูสัญญาดีๆด้วยอะค่ะใช่เพราะว่าบางสัญญามาเราก็ ค่อนข้างยังไม่สบายใจเท่าไหร่
โอเค
จริงเลย